Make your way to its location and defuse it.
โอ้โหแล้วสโคปปืนมันแบบ พี่ยังไม่ได้แต่งนี่หว่าลืม
ดีเลยใช้ 1.5 อย่างดีดเลยแค่ 1.5 ยังดีดเลยพี่คิดดู อย่าว่าแต่ คูณ2หรือว่าคูณ 2.5 เลย
เอ้ย พี่รู้สึก ได้ถึงความชิบหายของการเล่นเกมเล่นอันนี้ใครจะไปเจาะครับผม ไม่มีตัวเจาะด้วย
You located a bomb.
พี่ปาลอดใต้ประตูได้เลยนะ
ใช่ไหมเพื่อนแตก มีสโมกไหม
มีอยู่
ได้อยู่มั้ง
Defuser is active. Protected at all costs.
<laughs> โอ้ยคอมโบคอมโบคอมจอย โอ้ยไอ้วะคิดี้ อ๋อน้อง หมายมันแกยัง เฮ้ยเพื่อน
แก้อยู่เพื่อน
เพื่อนเพื่อน ทำอะไร
อะไรวะ
Defuser has been destroyed. Mission failed. Down to 5 seconds. Op 4 has located a bomb.
โหเจาะอย่าง นี้
อำรูเหรอ เพื่อนฮัลโหลไอ้จิ้ว <laughs> อยู่หรือเปล่าเนี่ย จิ้วคือยินดีเคสำหรับ
หายละ เอามารู้เมื่อกี้
ไม่รู้เอามารูหรือเปล่า
เฮ้ย เอามารู้จริงด้วย โอ้โห แล้วเพื่อนเราจัดการได้เฉย
เอ้าออกเกม
เอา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  เอา เอา เอาเหลือกันไม่กี่คนนะตอนนี้ โอ้
Op 4 last stop standing.
สุดยอดเพื่อน โอ้
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
ไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้ามีอะไรผิดพลาดพี่จะ เล็งยิงตรงห้องนี้ได้อยู่ ห้องเอกสารได้อยู่
Op 4 has located a bomb.
เจอ site A จะหาแล้วชั้นบน พี่โดนละมันมาแน่
อุ้ยหลัง โอ้
ไหนโทษที
เนี่ยไม่มีใครอยู่กับผมเลยอ่ะ
พี่อยู่ข้างบนเนี่ยอยู่บนหัวน้องอะแต่ว่า
ไปถึงในใกล้ๆตัวแต่ไม่มีเลย
ไปแล้ว ตายแล้ว
Op 4, last operator standing. Mission critical. Bomb defuser activated.
แพนบีอ่ะ
เอ
เอ โอเค
<laughs>
หลบ
ไปซ่อนอยู่ใต้โต๊ะ
Defuser located.
ใต้โต๊ะ
Protect the bombs and disable.
<laughs> อะไรวะเนี่ย
Disable.
อะไรวะเนี่ย ลอยผ่านมันลอยผ่านหน้าพี่
Bomb defuser has been disabled. Mission successful.
ไอ้ผมเห็นมันปลิวไปอยู่มันนอนบนโต๊ะเนาะ
แล้วมุมกล้องพี่โคตรแย่เลย เดินดับหน้ามึงไม่รู้กระเด็นผ่านหน้า
5 seconds.
โอ้ ยังนึกภาพตอนบินไม่หายเลยมัน คาตา
Proceed to bomb location and defuse it.
มันคาตาขนาดนั้นเลยน้องน็อต เอ้าพี่ยังไม่ได้เลือกตัวละครเหรอเนี่ยทำไมพี่กลายเป็นเลออนแล้วเนี่ยงง แล้วพี่มีคนเลือกวะ ไม่ต้องห่วงพี่จะกดแล้วนะวันเดือนปีกด ข้างบนมีไหมพี่ดูให้ข้างบนนะ โอเคกำลังลงไป โอ้มันเข้าหัวพี่แต่มันเลือดมาซี่โลแล้วนะ มาซี่โลแล้ว
ตรงอ๋อตรงบันไดเหรอพี่
มันไปได้วนมันยิงพี่ อ่าโดนเคมอรู้เรื่อง คาเวล่าจะมาดักอะดิคาเวล่า จะมาจิ้ม เอ้ย เออ assist ได้ assist ตายแล้วตัวหนึ่งเอา น้องน็อตตรงรถนะ โอเค ทอนตาย
Is active. Protected at all costs. Op 4 last stop standing.
หายละ บอกเพื่อนว่า ลองดูดีๆนะเพื่อนกำลังลงไปอยู่ กล้องให้ โอเคเพื่อนลงมาละ เสียงมาแล้วมาแล้ว ปิง เออ
Op 4 neutralized. Mission successful.
ทำไมคำขานเดินผ่านน้องแบบ เอ๊ะ มันติดเหรอไม่สน <laughs> จะเอาตัวนั้น บอกนะ มามี
Setting up a breaching sequence.
ที่ไปละอยู่ยังวะ เมื่อกี้เป็นดิเชียนด้วย โอ้ ป่ะน้อง เอาขึ้นหลุดไป สวยน้องนัท
อาจจะเล่นกล้องอยู่โดนยิงตายไปดิ
เอโค โอเคลิเชียน
One Op 4 remaining.
โอเคเอโคเอลิเชียนตายละ อยู่ในไซส์อะ เอา
Is no longer in your possession.
ตรงไหนตรงไหน
บุดบุด บุดบุดบุด
บดสิบดเอา
Op 4 eliminated.
<laughs> ไม่บูทครับผมไม่บูท
พี่ยุง
ครัวมาครัว คิทเช่น โอเคพี่ย้ายที่ละ คิทเช่นมานะ
To go. 5 seconds to go.
อ้าวน้องน็อตตัวที
Op 4 eliminated. Mission successful.
น้องน็อตเป็น
โซเฟียแหลกพี่เมื่อกี้ ที่ผมเก็บโล่ว่าโซเฟียมันแหลกไงเมื่อกี้ มาเดิน moonwalk อยู่กับที่อะเมื่อกี้
ดูบุญบอก พี่เดินมาพี่ไม่รู้ว่าตำแหน่งอยู่ไหนพอน้องแบบปิงเท่านั้นแหละโอ้พี่ไปหาเลย ปิวน้องไม่นะ ใช่ไหมละ โดเคบี
เพื่อ
มันเข้าไปแล้ว
ไม่มีใคร
เข้าไปแล้ว
เคลียร์บนเลยเหรอ
มีคนไปแล้วคนนึงแต่ว่าเขาลงมา
ระเบิด เอกเอาอีกแล้วนะ ไม่คิดจะไปเคลียร์บนให้เลย
แหมเห็นนะ ลงมาสิ
แท็บพี่พังหมดแล้วนะ
ใช่ <laughs> มันฟิวขนาดนั้น โอเคมีคนไปแล้ว
Down to 15 seconds.
มาสิ
One op 4 remaining.
โอเค
Time expires in 10 seconds.
โอ้
มันโหนพี่มันโหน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 โหนแบบห้อยหัว
5 seconds to go.
เอ
Op 4 eliminated.
้ยโอ้ตัวสุดท้ายพอดี
Mission successful.
เออ ฟุกล้วนเมื่อกี้ เออ